สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Onzon OntheWay นะคะ ขณะนี้เราอยู่กันที่หัวหินค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาหาของกินอร่อยๆที่ตลาดแทมมารีนที่หัวหินนะคะ ตลาดแทมมารีนหรือว่าตลาดมะขามนะคะ เป็นตลาดขายอาหารค่ะ แล้วก็ตลาดนี้จะอยู่บนถนนที่จะไปเขาตะเกียบค่ะ ถ้าเกิดเราวิ่งรถไปเรื่อยๆ ถนนเส้นนี้จะไปเขาตะเกียบค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมตลาดพร้อมๆกันเลยนะคะ ขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะคะห้าโมงเย็นค่ะ ก่อนเข้าก็มีการวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ทางเข้ามีหลายจุดค่ะ ทางเข้าด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ตรงนู้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ โต๊ะเก้าอี้มีให้นั่งเหลือเฟือเลยนะคะ ร้านนี้ขายตุ๊กตาหมาดับกลิ่นนะคะ ถ้าเกิดมีเสียงร้องราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ หอยเสียบหมึกเสียบค่ะ เดินเข้ามาเนี่ยร้านค้าค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วเรามาตั้งแต่หัววัน คนก็ยังไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นลานจอดรถค่ะ เสียค่าจอดรถ ห้าสิบบาทต่อคันนะคะ ร้านนี้ขายหมาล่านะคะ หมาล่าสายฮิปค่ะ ไม้ละ สิบห้า บาท ราคาไม่แพงนะคะ เจ็ดไม้ร้อยบาทค่ะ น้ำสมุนไพรค่ะ น้ำกระเจี๊ยบ น้ำใบเตย อัญชัน เก๊กฮวย เลือกได้เลยตามใจชอบค่ะ ฝั่งนี้ก็ยังมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะคะ แต่ก็ต้องนั่งรักษาระยะห่างค่ะ เขาบอกว่ามาที่ตลาดแทมมารินหรือว่าตลาดมะขามจะต้องมาลองผัดไทยเจ้านี้ค่ะ ผัดไทยเสน่ห์จันทร์นะคะ ราคาเขาก็ไม่แพงด้วยค่ะ กลิ่นหอมเชียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยยืนนานๆนี่แบบมีหิวแน่นอนค่ะ มีหอยนางรมขายด้วยนะคะ นอกจากจะมีอาหารขายแล้วก็ยังมีของที่ระลึกขายด้วยค่ะ มาตลาดนี้นะคะ จะต้องมาลองก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณร้านนี้ค่ะ เขาบอกว่าอร่อยค่ะ สิ่งที่อร่อยคือนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูโบราณนะคะ ดูไข่เขาเยิ้มๆเลยค่ะ นอกจากจะมีอาหารไทยแล้วยังมีอาหารต่างชาติขายด้วยนะคะ ก็จะมีมันฝรั่งทอดค่ะ มีไส้กรอก อวบๆอ้วนๆน่ากินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูราคาเขาก่อนค่ะ ราคาเขาก็ไม่แพงเลยนะคะ มีไก่เกาหลีด้วยค่ะ อุ้ยมีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไก่อบน้ำผึ้งน่ากินมาก ฉ่ำมากค่ะ ดูสิคะ เดินเข้ามาใกล้ๆหอมมากๆเลยค่ะ จานเท่าไหร่คะ จานละร้อย ไก่อบน้ำผึ้งจานละร้อยนะคะ ดูสิคะเนื้อไก่ แน่นๆค่ะ ฉ่ำๆเยิ้มๆน่ากิน หอยหวาน กุ้ง กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ จะบอกว่าทางเดินตรงนี้นะคะ สามารถออกไปตลาดซิคาด้าได้หรือว่าตลาดจักจั่นค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่จบคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปเดินที่ตลาดจักจั่นนะคะ สามารถเดินทะลุตรงนี้ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ ส้มตำแซ่บสารคาม อยากกินมากเลยอ่ะ มีหลายตำมากเลยค่ะ แล้วก็ราคาอย่างที่เห็นเลยนะคะ มีบิงซูด้วยค่ะ หอยทอดน่าทานจังเลยดูสิคะ
ทดสอบ one two two one two ทดสอบ
เดินอยู่ในตลาดนี้นะคะ กลิ่นอาหารโชยหอมมากค่ะ บนเวทีกำลังจะเริ่มทำการแสดงแล้วนะคะ มีการเทสเสียงทดสอบเสียงค่ะ ตลาดมะขามหรือว่าตลาดแทมมาริน เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ มีที่นั่งกว้างขวาง มีอาหารขายมากมายให้เลือกซื้อเลือกหาเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเขาจะขายของที่นี่เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ห้าโมงจนถึงห้าทุ่มค่ะ น่าเสียดายที่วันธรรมดาเขาไม่เปิดขายนะคะ นี่ขนมเบื้องค่ะ ใส่รถเข็นสวยๆเท่ๆเลยค่ะ ถ้าท่านไหนไม่ชอบอาหารไทยนะคะ ก็ยังมีพิซซ่าให้ชิมด้วยค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมตลาดนี้ชื่อว่าตลาดแทมมาริน เพราะว่าในสวนในบริเวณของตลาดนี้มีแต่ต้นมะขามค่ะ แล้วก็เป็นต้นมะขามที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย กำลังออกลูกฝักกำลังงามเลยค่ะ แทมมารินภาษาอังกฤษภาษาไทยจะแปลว่ามะขามนะคะ ลูกค้าตัวน้อยกำลังซื้อแพนเค้กค่ะ แพนเค้กหน้าต่างๆเลยค่ะ ทอดมันกุ้งราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อ ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะ แต่น่ากินมากชิ้นใหญ่มากค่ะ น่าทานมากค่ะ เป็นทอดมันกุ้งเกล็ดขนมปังนะคะ
หนูหนูกินแค่ทอดมัน ขอสักสามนาทีนะคะลูกค้าเดี๋ยวเอาตะบนเตาให้เลย
อ๋อ เขาทอดได้น่ากินมากค่ะ ปกติแล้วไอศครีมนุ่มบ้านเราไม่ค่อยมีขายนะคะ ถ้าจะมีก็จะมีที่อีเกียหรือว่าที่แมคโดนัลล์ค่ะ แต่ที่ตลาดนี้มีไอศครีมนุ่มขายก็เลยอยากจะลองของน้องเขานะคะ น้องขายยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีช็อกโกแลตค่ะ มีวานิลา แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นผสมกันสองรสเป็น two-tone ได้
โอเคค่ะ ของพี่เอาแค่รสเดียวค่ะ วานิลานะคะ ใส่โคนค่ะ
ใส่
โคน
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ เป็นวาฟเฟิลกับเวเฟอร์ค่ะ ได้เลยค่ะ
แบบนี้นะคะ
แล้วก็ท็อปปิ้งฟรีหนึ่งอย่างค่ะลูกค้าเลือกได้เลย
อ๋อ น้องเขาบอกว่าท็อปปิ้งฟรีหนึ่งอย่าง แต่ทีเนี้ยเราชอบ original ค่ะ ไอศครีมโคนวาฟเฟิลโคนเท่าไหร่คะ ห้าสิบห้าบาทค่ะ อ๋อไม่ให้พี่เฉพาะวานิลาเหรอคะ
อ๋อลูกค้าไม่ไม่ได้ขอโทษทีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ อันนี้สตังค์เนาะค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ไอศครีมนุ่มของเราค่ะ อืม อร่อย
ขอบคุณมากมากเลย
ขอบคุณค่ะ อืม เย็นชื่นใจ ตอนนี้ ดนตรีสดเขาเริ่มแสดงแล้วนะคะ ถ้าท่านได้มีโอกาสมาเที่ยวหัวหินนะคะ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ อย่าลืมแวะมาทานอาหารที่ตลาดแทมมารินหรือว่าตลาดมะขามนะคะ ตลาดเปิดบริการตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่มค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ